สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับทิดหนวดในช่องทิดหนวด วี สอง Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ทิดหนวดสิพามาตกปลาหมอครับหรือว่าปลาเข็ง อ้ายมาเยี่ยมมายามพี่น้องตามภาษาชีวิตคน ทำงานไกลบ้านครับมาพอกัน มื้อวันหยุดพักผ่อนพี่น้องก็เลย พาอ้ายมา ตกปลาเล่นข้างบ้านครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวทิดหนวดสิฟ้าวตามเพิ่นก่อนอ้ายนำไปแล้วสองแต้มนะครับ ตามมาติดๆพี่น้องหนึ่งแต้มของทิดหนวดครับผม มันหลุดครับเกือบบ่ได้ นี่นะครับพี่น้อง สองแต้มกับอ้ายครับหนึ่งแต้มของทิดหนวดพี่น้องมามาดวลกันมื้อนี้ เบ็ดฝรั่งกับเบ็ดไม้ไผ่ เหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งพี่น้องอ้ายซื้อมา อุ้ยแต้มสามครับพี่น้อง คุณนะครับ โชว์โชว์โชว์ โชว์นะ
ตามไปเลยครับเว้ย
โชว์โชว์ เพื่อนครับพี่น้อง
ไปเลยเลย
โอ้ยตัวใหญ่กว่าหมูครับตัวนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวติดหนวดตามก่อนเพิ่นสามแต้มแล้ว
กินเล็บเมื่อกี้เนี่ยให้ค่อยให้
มาโชว์เลยพี่น้อง ตัวเห็นยกเลยยกปลาขึ้นเลย
อีกหนึ่งแต้มอีกหนึ่งแต้ม
แต้มที่สามของอ้ายครับพี่น้อง
ตัวสวย
<laughs> มาพี่น้องสู่ต่อ แต้มสองทิดหนวดพี่น้องเอ้ยปลาหมอตากครับ ตัวประมาณสองโลเจ็ด <laughs> ตามไปอีกแล้วครับเพิ่น นำบ่แม่นตามดอกเพิ่นนำไปสี่แต้มแล้วพี่น้องสงสัยสิแพ้คาบ้านมื้อนี้ สู้ต่อสู้ต่อ อัปเดตสถานการณ์พี่น้อง ของที่หนวดเงียบซีรีเลยตอนนี้ บ่ถือบ่กินตอดอยู่ครับ แต่ว่าของอ้ายก็ไปสี่แต้มแล้วครับมีกินมาตลอดก็ลุดลุดนำอยู่ครับ ยังสู้พี่น้องยังสู้ไปลุย โอ้ย หาเด็กด่าคนเอ้ย โอ้ยดึงจนจมเลย ข้าสายบัววะ ข้าสายบัว เอาเร็วว่าไง ผลการแข่งขันสิได้หยุด สิได้ชะงักลงอีกแล้ว ข้างเฮือนแล้วห่วย ระหว่างการแข่งขันพี่น้อง ฝนก็ได้ตกลงมาครับ ลุยต่อไปพี่น้องติดตามกันต่อไปนะครับ เอาอีกแล้วครับไอ้น้ำไปหาแล้วครับพี่น้อง ยังสู้ต่อครับ
ใส่ใหญ่ใส่ใส่ใส่พอดีใส่พอดี
เออใส่สวยเบิ่งปลาหมอครับ
ใส่บิ๊ก
ไปเลือกใหญ่แห้ง โอ้ บางอ้ายนำไปแล้วครับพี่น้อง หกแต้มเจ็ดแต้มแล้ว
นี่ไงครับ
โอ้ยใหญ่ครับ ไปไปพี่น้องฝนตกตอนนี้ครับพี่น้อง สรุปผลการแข่งขัน ตกปลาหมอระหว่างเบ็ดฝรั่งกับเบ็ดไม้ไผ่ ผลสุดท้าย ทิดหนวดรับความพ่ายแพ้ยับเยินพ่อแม่พี่น้องเลย
ของแท้
มาเบิ่งปลาพี่น้องบานนี้ นี่พี่น้องปลาหมอใส่สวยอันนี้อ้ายได้ครับพี่น้อง
ใส่สวย หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มของอ้ายครับมาเบิ่งแต้ม อันนี้ของทิดหนวดแน่นอนพี่น้องจำได้ นี่ครับของทิดหนวด ตัวเดียวครับพี่น้อง
ถอดใส่แป้งให้ไรเอา
อันนี้ที่เหลือนี่มีของอ้ายด้วยครับเด้อ
ใส่ไงได้เนี่ย
แต้มที่สองของอ้ายครับ
ไงเจ๊
แต้มที่สามของอ้ายครับพี่น้อง โอ้ยตายตายตายมันไปเร็วเท่เลย แต้มที่สี่ของอ้ายครับ
หาพวกบ่ล่ะ
โอ้แต้มที่ห้าของอ้ายครับ แต้มที่หกของอ้ายครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องทั้งเบิร์ดเน่าได้ปลา ปลาหมอมาเมื่อนี่เจ็ดตัวเท่เพิ่นเบิ่งเลยอ้าย นี่ครับพี่น้อง
แต่ผัก
ปิ้งเกลือพี่น้องบ้านนี้ ใหม่ๆสดๆเลยพี่น้อง
ย่างเกลือด้วย
ครับ คลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขุสุคนพ้นโรคพ้นภัยห่างไกลสิ่งอันตรายด้วยครับเด้อ อย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวมาพบกับทิดหนะทิดหนวดคลิปต่อไปครับพี่น้อง จังเบิ่งกันว่าทิดหนวดสิพาไปเฮ็ดหยังบาดนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ